สำหรับผลตรวจนะครับ พบว่าคุณติดเชื้อ Covid-19 นะครับ การสูบบุหรี่ทำให้ภูมิต้านทานร่างกายแย่ลง
และทำให้มีโอกาสติดเชื้อ Covid-19 ง่ายขึ้น เราควรรณรงค์เลิกสูบบุหรี่
และตักเตือนคนรอบข้าง